สวัสดีครับตอนนี้ช่องดีเจโปนะครับแล้วก็อยู่ในเกม TABS กันนะหรือว่าเกมต่ออันเดบจ้าไปแรกนะครับเออเดี๋ยววันนี้นะครับเราได้มาเล่นแซนกันสักทีนะครับนะเนื่องจากมีคนหลายคนขอมาเยอะมากนะครับพี่เล่นแซนหน่อยเล่นแซนหน่อยเล่นแซนหน่อยนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าผมมีสองตัวละครนะครับนะเออ ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นร่างแรกกันก่อนนะครับนะสำหรับแซนนะครับมันมีสองร่างนะฮะเออนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับราคาใน mod นี้ที่เขาให้มาคือห้าร้อยนะครับแต่อย่าไปสนเรื่องราคาเลยนะครับใน mod คือมันไม่สำคัญอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าบางตัวโหดนี่ราคาหนึ่งบาทก็มีนะครับนะเออเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ากับพี่แซนเรานะครับนะซึ่งดูแล้วนี่เหมือนในการ์ตูนมากเลยนะครับดูดิเหมือนในเกมมากเลยดูดิตานะครับนะโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับดูแล้วนี่โอ้โหดูพลังนะครับนะเหมือนมันจะถือลูกอันนั้นอะแก้วอของไอ้พวกแคนโดนะครับพลังของแคนโดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันทำอะไรได้นะครับไปไปดูกันเลยดีกว่าไป เลิกร้องเพลงได้ไหมเนี่ยนกหูก็มันเพาะอยู่ว่ะเมื่อกี้กูทำไงเออนะครับนะอ่าโอเคนะครับสำหรับตอนแรกนะครับผมคิดว่าเนี่ยไอแซนน่าจะโหดนะสำหรับผมนะเออผมเลยเอานี่อเวนเจอร์ใจแอนมาอัดมันเลยนะครับนะมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เอาละนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหแซนค่อยๆเดินนะครับเดินปกติเหมือนคนนะครับนะไม่มีการลอยโยนไปแล้วนะครับตูมตูมอุ้ยปล่อยรัวด้วยนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะปุ๊บปุ๊บอุ้ยตายโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยโคตรโหด เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่ดิมีพลังแคนโดธรรมดานะครับนะมันเป็นแบบ เฮ้ยโคตรโหดครับ ตายเลยนะครับนะ โอ้โหเอาไปเจอใจแอนนะครับตายหมดเลยนะครับนะสี่ตัวรวดแม่ เฮ้ย แรงขนาดนั้นเลยวันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเอากองทัพเป็นเผาๆสู้กับมันดูดิเป็นไง อ่ะเอาละงั้นลองกองทัพชาวนาก่อนเลยละกันอ่านดูซิจะเป็นยังไงนะครับอุ้ยโอ้โหนะครับเด็กแว้นแม่งเหยียบพวกตัวเองโอ้โหเหยียบคนขี้เมาคนขี้เมาบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกกูเมากูไม่เจ็บเออที่ไหนได้นะครับตื่นมามึงเตรียมตัวช้ำได้เลยนะครับนะตูบโอ้โหโดนหอไปนะครับเป็นไงนะครับนะเลือดรถไม่เนี่ยนะครับไอแซนนะครับอุ้ย ตาย นะครับแซนตายนะฮะ เรียบร้อยว่ะ นะครับโดนรุมคือตายนะครับนะ คือไม่สู้นะครับนะเนื่องจาก unit เด็กแว้นมันเร็วเกินไปนะครับมันพุ่งมาด้วยความเร็วสูงแรงม้านะครับตายเลยนะครับแซนโอ้โหเปิดมาสองคลิปตายเลยนะฮะ อ่ะงั้นโอเคแสดงว่าไอตัวแซนเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการแบบว่าโดนรุมนะครับหรือว่าโดนแบบว่าโดนรุมเป็นเผ่านะครับนะดูแล้วสงสัยน่าจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวๆน่าจะสู้ได้เพราะว่าตะกี้พลังที่มันใส่พวกอเวนเจอร์ใจแอนเดี๋ยวคือเหมือนหมาเลยนะครับนะดูดูนะครับนะดูซิดูซิเจอ โอดินนะครับตุ้มเข้าหัวเฮ้ย โอดินตายเลย นี่ครับ เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วนะครับนะมาดูกันนะครับมันจะเอ่อมีสิทธิ์เข้ารอบหรือเปล่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับนะ อ่ะงั้นรอให้มันเจอกับหัวหน้าคอยดูนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้เจอพวกที่มันสู้กับเผ่าหน่อยนะครับนะเพราะว่าอันนี้มันจะน่าจะเป็นเหมาะสำหรับไอแซนเน็ตเหมาะสำหรับการเดี่ยวหนึ่งหนึ่งนะครับนะเท่าที่ผมคิดว่านะโอ้โอ้โห ครั้งเดียวหัวหน้าคอยกูตายไม่รอดเลยนะครับครั้งเดียวปิดชีพได้เลยนะครับนะโอ้โหลูกบอลของแซนนี่โคตรโหดเลยนะครับนะ เอาละผมคิดว่านะตัวที่จะกันได้ดีๆนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่าลูกพระเจ้าตากอย่างแน่นอนนะครับลูกพระเจ้าตากก็คือกระบองเพชรนะฮะถ้าบางคนยังไม่รู้นี่ผมจะบอกให้นะครับนี่โดนเข้าไปนะครับตายไหมวะตายไหมวะนะครับ เฮ้ยนิ่งสนิทติดทนนานเอ้าตายเอ้าไอตัวนึงไม่ตายเอ้า โอ้ โอ้โหมันทะลุเกาะพระเจ้าตากได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเอาละครับต่อมาเนี่ยลองให้แซมมันเจอกับอ่าเผ่า อาร์ พี จี ดูนะครับนะซึ่งจะมีอยู่สามตัวนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับเอาหัวหน้ามันมาด้วยนะครับหัวหน้าอาจจะสู้ได้นะครับแล้วก็สามารถปัดได้อยู่แล้วนี่นี่ผมคิดว่าน่าจะชนะนะคราวนี้นะครับเพราะว่าไอแซนเจอตัวปัดนะครับเจอตัวปัดหน่อยเป็นไงตูมโดนนะครับนี่นี่โดนเอ้ยโดนฟันทีนึงยังไม่ตายเว้ยเฮ้ยอึดอยู่เหมือนกันอยู่นะเนี่ยนะครับนะอุ้ยนะครับแต่ตายแล้วนะครับกาลเวลาผมเออเออเอาสิเอาสิเออเอาดิโอ้โหมันลอยได้นะครับนะเอาไปเอามาตะกี้มันยังเดินอยู่เลยนะครับนะแต่ตอนนี้ลอยได้เฉยนะครับเอา เฉยนะครับผมเพิ่งสังเกตว่ามันลอยได้เป็นตะกี้นะครับนะเออชนะแล้วนะครับโอ้โห สามตัวนี่ถือว่าอึดโดยเฉพาะไอเดียไวกิ้งนะครับอึดมากเลยนะครับนะก็ยังตายนะครับโอ้โหผมว่าผมต้องลองหลอดแล้วแหละท่านหลอดต้องลองท่านหลอดแล้วแต่ตัวอึดที่สุดในใจแอนเนี่ยนะครับนะ มาเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับท่านหลอดเหรอมาเจอกันหน่อยปะจะปะเอา ไม่นะไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหมกูเห็นดิแบบภาพโกหกใช่ไหมจับหลอดกูมาฆ่าชัดๆโอ้โหครั้งเดียวเลยเหรอแซนโหดเกินไปไหมเนี่ยน้องนะครับ โอ้โหเอาละผมว่ามันต้องโดนคัดเข้ากลุ่มอ่าสิบอันดับแล้วแหละเดี๋ยวผมจะลองให้มันเจอกับอ่าบักโซดูสิครับว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าบักโซแห่งความตายนะครับที่มันติดอันดับของเดือนตุลานะครับนะ อ่ะผมจะลองพี่โซแห่งความตายนะครับอันนี้คืออันดับที่แปดของอ่าของเดือนตุลานะครับนะตัวโหดที่สุดนะครับอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนะปึ๊บปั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 ๊บตูมไปหวันกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะพี่โซ่แห่งความตายบอกโอ้ โอ้โหนะครับนะ เอาเรื่องว่ะนะครับถ้ามันชนะพี่โซ่แสดงว่าตอนนี้มันก็อยู่ในอันดับที่แปดของเดือนพฤศจิกายนแล้วแหละตอนเนี้ยผมว่านะ อ่ะเอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพี่หมาป่านะครับพี่หมาป่าบอกโอ้แกเดินขั้นฉันได้ไงเนี่ยโอ้แกยังมันยังไม่ลองกับฉันเลยถึงว่าถึงรู้มันจะชนะฉันเออไอ้โซ่แห่งความตายมันกระจอกเออแต่มึงอยู่อันดับหลังมันนะ <laughs> เออเอานะครับนะพี่อยากมาพี่หมาป่าอยากลองก็ให้พี่เขาลองไปนะครับดูซิจะเป็นยังไงครับตุ๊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 บโอ้โหโดนเสกเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวโกงมันเดี๋ยวครับนะ map มันสั้นอ่ะผมเอา map สั้นมานะครับเดี๋ยวโกงเดี๋ยวโกงมันนะครับมันตก map นะครับนี่เป็นไง ตายนะครับนะพอใจยังครับหมาป่าโอ้เข็ดแล้วครับพี่โอ้โหโหดจริงนะครับฆ่าหมาป่าแบบ ปุ๊บจุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บตายนะครับนะหมาป่าแบบ <laughs> ยังไม่ได้มีแบบอาการเจ็บเลยนะครับดอกเดียวไปหวันเลยนะครับนะเฮ้ย ครั้งเดียวนะครับแค่ครั้งเดียวนะครับนะแรงกว่ากระสุนวงจักรของนารูโตะอีกนะนะครับนะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นไปถึงอันดับที่เจ็ดของเดือนตุลาเลยกันนะครับนะ อ่ะเอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพี่ขอทานร่างไม้บ่ายนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าพี่เขาติดอันดับตัวที่โหดที่สุดในเกมของเดือนตุลามาแล้วนะครับนะเป็นอันดับที่เจ็ดนะครับนะดูกันว่าไซแซนเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนมันเพิ่งชนะอันดับที่แปดของเดือนตุลามาแล้วด้วยนะครับนะเออดูซิอันดับที่เจ็ดเจอกันจะเป็นไงโอ้โหแซนโดนดึงไปนะครับโยนไปแล้วดูซิถ้าทะลุได้นี่คือโคตรพีคเพราะว่าไอ้นี่มันกันได้ทุกอย่างไงประเด็นนะครับแล้วปะจะปะจะโอ้โห bye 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 โอ้โหทำอะไรไม่ได้หรอกทุบไปทีนึงนะครับเรียบร้อยแซนไม่รอดว่ะ แซนไม่ได้ แซนไม่ชนะอันดับที่เจ็ดได้เหมือนเดิมนะครับนะตายนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหโดนบีบคอ อ่ะเอาละครับผมอยากให้มันเจอกับราชาไก่ดูนะครับนะเอาแบบเล่นๆนะครับเพราะว่าตะกี้มันก็ไม่ผ่านอันดับที่เจ็ดมาแล้วแหละไออันดับนี้ก็น่าจะแพ้แหละนะผมว่านะเอออันนี้มันอันดับที่เท่าไหร่วะราชาไก่นะครับอันดับที่ สามเลยนะครับนะตุ้มไม่รอดนะครับนะโดนหมัดวันพันแมนเฮ้ยไม่ใช่หมัดของราชาไก่นะครับแล้วปิวตกลงไปเลยนะฮะ เออนะครับรอดก็บาแล้ว อ่ะเอาละครับต่อมาลองให้มันเจอกับรถถังดูนะครับดูซิรถถังจะยิงมันปิวหรือเปล่าแล้วมันจะตายหรือเปล่าในดอกเดียวนะครับนะตึ๊บตุ้มโอ้โหไปหวานเลยนะครับดอกเดียวแสดงว่าพี่แซนนี่โคตรบางเลยนะครับบางสุดๆแต่พลังของมันที่มันปล่อยออกมาเป็นลูกแคนโดเนี่ยคือแบบโคตรโหดอะนะครับโคตรโหดเลยโดนทีเดียวนี่คือระเบิดนะครับนะ เออไหนลองปล่อยดูดิ ตุ้มเห็นไหมล่ะโดนนะครับเรียบร้อยไปหวันเลยนะครับดอกเดียวนะฮะโอ้โห นะครับแต่มันบางอ่ะแซนอ่ะ ร่างหนึ่งบางบางมากนะครับมา อ่าเอาละต่อมามาเจอกับ เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า กันแล้วนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าสายโยนเหมือนกันแต่ไอ้นี่ก็คือโยนแบบล็อกเป้าโยนแบบไม่ต้องโยนนะครับงงไหมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าโยนแบบไม่ต้องโยนคืออะไรนะครับนี่ก็คืออย่างนี้แกนะครับโยนแบบไม่ต้องโยนนะครับ <laughs> โยนก็คือแบบโยนโดนโดนศัตรูแบบแบบแบบไม่ต้องโยนให้โดนนะครับนะดูเรียบร้อยนะครับโดน combo ตายเลยครับนะแพ้ เอส ซี พี นะครับนะ โอ้โห แพ้ เอส ซี พี ผมคิดว่านะ เฮ้ยเอามันจัดเข้าอันดับดีไหมวะ นะครับ ไม่หมายถึงหมายถึงไอแซนเนี่ยมันเหมาะที่จะจัดเข้าอันดับไหมเพราะมันก็แพ้ตัวบางๆหลายตัวนะมันก็ไม่ได้อึดมากนะครับนะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปเฉลี่ยตอนปลายเดือนของพฤศจิกแล้วกันนะครับว่ามันจะได้จัดเข้าอันดับหรือเปล่านะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับอบังอุกกาบาตนะครับซึ่งพี่อุกกาบาตนี่บอกเลยว่ากันได้ทุกสรรพสิ่งนะครับไม่รู้ว่านี่กันได้หรือเปล่านะครับเจอลูกของแซนหน่อยไปไงโอ้โหดอกเดียวลูกอุกกาบาตตายนะครับนะลูกดวงจันทร์ตายเลยนะครับนะเอาละตอนนี้นะครับจะใช้ดวงจันทร์บังนะครับนะจะเป็นยังไงโอ้โหไอ้นี่ครับใช้ลมพัดพัดพัดเอ้ยทับทับระวังทับโอ้เฮ้อโอ้โหโดนนิดเดียวนะครับตายเลยนะครับนะพี่อบังปล่อยอุกกาบาตผมโอ้โหดวงจันทร์ก็ครั้งเดียวนะครับไปหวันเลยนะครับนะอุกกาบาตยังไม่ตกถึงพื้นเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับคู่หูคู่แสบขี่คอนะครับเออนั่นก็คือ Sword Master Super Sword Master นะครับซึ่งมีโชกุนขี่อยู่บนด้านบนนะครับแล้วก็สามารถปัดได้ด้วยเพิ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสบายสำหรับสองคนสู้คู่หูนี้นะครับนะโยนเข้าไปแซนแล้วจัดการมันโอ้โหไอ้นี่ปักเอาปักเอานะครับนี่เควียงเพื่อนตกลงไปแล้วนะครับนะบอกว่าอย่ามาขี่คอกูพอได้แล้วนะครับนะปักเข้าไปปักเข้าไปโอ้โห Sword Master ปิวไปแล้วนะครับโอ้โหโดนนะครับปัดไม่ทันอ้าวตาย อะไรวะเนี่ยนะครับโอ้โหแซนโดนปักหัวด้วยนะครับนะ เจ็บไปเนี่ยพี่แซนโอ้โหนะครับ เอาละครับต่อมาลองให้มันเจอกับนี่มารตัวที่สองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมารแห่งการหยุดเวลานะครับนะส้มหยุดตึบปะจะปะตะเฮ้ยนี่หยุดไหมครับหยุดโอ้โห แซนถึงกับอะแฮะเป็นไงแป๊บหนึ่งนะครับนะโอ้โหโดนหยุดนะครับนะ เจอมารส้มหยุดนะครับนะอ้าวแล้วนี่ทำไมมันหยุดเนี่ยเอ้าโดนของตัวเองเหรอหรือว่าไงนะครับ เอาเออเอา ยังไงนะครับแซนเอาละนะครับจังหวะนี้เราจะได้เห็นแซนเป็นซอมบี้แล้วนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับว่าถ้าแซนเป็นซอมบี้จะเป็นยังไงนะครับนะเออ มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันโอ้โหแข็งโป๊ะนะครับนะเจอมารไปหน่อยนะครับมารนี่แต่ละตัวมีความสามารถที่โคตรเท่เลยนะครับนะไม่เหมือน unit ตัวอื่นเลยนะครับพวกมารเนี่ยจะมีความสามารถที่โคตรเท่นะครับนะอ่าดูซิมาดูกันปึ๊บโอ้โหเฮ้ย หมายความว่าไง นะครับ แซน ก็คือโอ้โหมันทิ้งพลังจิตของมันนะครับก็คือถ้าเป็นซอมบี้ทุกตัวจะทิ้งพลังของตัวเองอยู่แล้วนะครับนะโอ้โหนะครับแซนก็กลายเป็นบุคคลธรรมดานะครับเดินเลาะเล่นเป็นซอมบี้นะครับนะ เฮ้อ อ่ะเอาละนะครับนะจบกันไปที่ตัวสุดท้ายของเรานะครับพี่ซาสึเกะครับจากการ์ตูนนารูโตะนะฮะซึ่งบอกเลยว่าพี่เขามีปักษานะครับโคตรเทพปักษาสายฟ้าบอกเลยว่าถ้าบักแซนโดนมีตายนะครับเพราะแซนบางสุดๆนะครับแต่ถ้าไอแซนมันโยนไอ้ลูกวงกลมหิมะบอลของมันเนี่ยนะครับนะโยนใส่โดนซาสึเกะซาสึเกะครั้งเดียวก็ตายเหมือนกันนะครับเพราะว่าแซน damage แรงแต่บางส่วนซาสึเกะนะครับนะความสามารถแบบนินจาเลยนะครับมีความเร็วปัดได้มีปักษาที่แรงแต่ปัญหาก็คือเอ่อไม่ได้มีอะไรที่ เป็นโดดเด่นสักอย่างนะครับนะมาดูกันนะครับว่าความเก่งของซาสึเกะจะสามารถสู้มันได้หรือเปล่ามันโยนมาแล้วซาสึเกะสามารถปัดได้อย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงปัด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 ตูมเจอนี่เจอปักษาแบบเป็นไงนี่โอ้โหนั่นไงกูบอกแล้วอย่าพลาดซาสึเกะตายนะครับซาสึเกะซีมองเท่งนะฮะโอ้โห อ่ะเอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับในการเล่นพี่แซนของเรานะครับส่วนร่างที่สองให้ทุกคนรอไปก่อนนะครับไม่ต้องทวงหรอกพี่ทำอยู่แล้วนะครับนะแต่พี่แค่เว้นระยะเวลาให้ mod ตัวอื่นเข้ามาด้วยนะครับนะมันจะได้สมดุลกันไม่ใช่มีแต่แซนแล้วก็แซนแล้วก็ mod ตัวอื่น mod ตัวอื่นแล้วก็ mod ตัวเดิมๆอะไรอย่างงี้นะครับนะมันจะได้เอ่อ smooth แล้วก็แบบว่าเสมอภาคแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะสมดุลเอออะไรอย่างงี้กันได้นะครับนะเออไม่ต้องห่วงนะครับว่าพี่จะไปเล่นตัวสองนะครับนะเดี๋ยวรอดูกันแน่ มีเดือนแน่ มีมีแน่เดือนนี้นะครับนะ เออ โอเคสำหรับนี้พอแค่นี้แหละ บาย ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มีอ่าอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่อง B STORY GAME นะครับ ซึ่งช่องช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะ แบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะ เออ เพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่า การกล้วย story การกล้วยในเกม TABS ฮอกอายในเกม TABS อะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับ ช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆ ลงทุกวันศุกร์นะฮะ และที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ